สวัสดีจ้า สวัสดีตอนกลางคืนดึกๆ คิดอยากกินยำค่ะ หน่อไม้ฝรั่งค่ะ เอาเครื่องเท่าที่มีในตู้ มีหน่อไม้ต้มค่ะ <laughs> ว่าสิมากินกับน้ำพริกกะปิ เอามายำใส่มาม่า แล้วก็กระเทียม ตีนไก่ค่ะ แล้วมีหมูยอ มาจ้ะ มาแซ่บๆ นำกันค่ะ อ๋อ นี่มีผักกระเฉดพร้อม อยากกินยามใดมีอุปกรณ์จัดค่ะ มาค่ะ หน่อไม้ฝรั่ง อร่อย แซ่บหลาย แซ่บหลายพี่น้อง อร่อย <laughs> จนนอนแล้วคิดอยาก ตีนไก่ค่ะ พริกบ่โขกอะค่ะ สับเอา สะระแหน่ปลูกเอง เอามาประดับฉาก แซ่บหลายเด้อ มันช่างเข้ากันมากเลย อ่อนๆ สังเกตพริก กระเทียมดอง โอ้ กระเทียมดองก็เปรี้ยวแท้ นุ่มน้ำ อ่อนค่ะ ขนาดพริกสับเอาดิเนี่ย หมูยอมากิน หากินแต่หน่อไม้ <laughs> อร่อย ไส้กรอกแดง แซ่บ อันเนาะค่ะ คุณยายพามากินยำหน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ต้ม หมูยอ แล้วก็ตีนไก่ ไส้กรอกแดง ของในตู้เย็นค่ะ เอามารวมกัน คิดอยากกินยำ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่ติดตามให้กำลังใจคุณยายบ้านนอก ผู้เฒ่าเฮ็ดคลิปค่ะ ฝากช่องนำแหน่เด้อจ้า Nittaya12 @Nittaya @12 คุณยายพาแซ่บ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้กันค่ะ สวัสดีค่ะ